ไม่ทรงค่ะไม่ทรงพี่ๆน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นค่ะเมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบเดือนธันวาคมที่สี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะอ๋อในตอนในได้ก็เตออนพี่ๆน้องๆเฮาค่ะกว่าด้วยเงาลายที่ในเมืองโฮมตุ่มอีกนึงในค่ะนะในวันที่ยี่สิบในในเงาลายลองเมืองโฮมตุ่มเป็นจึงหือมีจึงหือในค่ะเนาะเฮาค่ะกว่าด้วยกำเหลียวค่ะ ออกค่ะในก็อยู่ที่ผู้นำในหลงอยู่แอนก่อเก่าค่ะตู้ย้อนให้แกลิดปัญหาเมืองโฮมตุ้มหนังไว้ไพ่ว่าจังหนังไหนค่ะ หนังหือเมืองโฮมตุ้มปอเตอำลู่ใหญ่ซุ่มนำเลอเสในนั้นผู้นำในหลงจาจึงลุมฟ้าก่อเก่าค่ะเนาะตุกย้อนให้ ยู เอ็น เอส ซี และอาเซียนเข้าโฮมเกลิดปัญหาว่าหนังไหนเมื่อวันที่ยี่สิบค่ะเนาะเมื่อในกำเหลียวเลือนธันวาคมสี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลือนห้าไหมเก้าค่ำปีได้สองพันหนึ่งป่าสิบห้านี้สื่อข่าว วี โอ เอ ออกในไว้ว่าเกี่ยวกับเลลองผู้นำในหลงจาจึงลงฝ่า ยู เอ็น ก็เก่าค่ะเนาะบันคีมุน ออกมาจี้จำลองไลเป็น เลือดไหลนองค่ะเนาะเลือดไหลเลือดไหลนองในกลางเมืองเมืองห่มตุ่มแลตุกย้อนของสีฝ่ายห่มลมจาจึงลุมฝ่า ยู เอ็น เอส ซี และอาเซียนให้ลงมือเฮ็ดสร้างลองโหลหิบแนดเกี่ยวเลยปัญหาการเมืองในเมืองโฮมตุมหนังหือปอเตเก็ดเคเฮกังปันไลเพฮุกให้แลหนังหือเมืองโฮมตุมปอเตอำลู่เยซุ่มนำเลอเซอันเป็นอยู่ย่ามมือเหลียวในในออ บันคีมูนค่ะลาด ลาดว่าไหนลาดเมื่อวันจันทร์นั้นว่า เกาค่ะย้อนจี้จำลองอันใจไล่ฮุกหายใจเอ็นแห้งซื้อเครื่องยิบกองกลางแลใจอำนาจเฮ็ดให้จ้าต่อก้นเมืองถึงตีไลลู่เสียงสายใจกว่าตั้งนำตั้งหลายอีกดังมีลองติ้งยอบกุ้มขังโตผู้กื้อกลุ่มจึงเมืองอองซานสุจีแลจอมจึงอูวินมินก้นเมืองเจอออกในกลางใจก็ถูกติ้งยอบกว่านับโขเหงซึ่งไหนว่าไหน สืบลาเทียงว่าการอันโลหิบแนดเฮ็ดสร้างป้อเต็มไว้อยู่ต่อหน้าต่อตาแล เป็นการอันหยาบเย็นลีพานลีโกกอบนั้นแลตอนตาตีเกลิดปัญหาการเมืองในเมืองโฮมตุ่มในตื้นเตไลโฮมมือกันกูเมืองเมืองโฮมป้าตั้งเมืองหิมหอมในอาเซียนเส อ่อนเอาเมืองโฮมตุ่มเข้ามาอยู่ขึ้นในเปิงอุเปิงดิโมคราซีอันมีลองเพ่งเป้งนานว่าไหน ย่ำเหลียวบันขี้มนค่ะเนาะอำไลเป็นโพเข้าจุ้มจะจึงลงฟ้า ยู เอ็น ยาวเสตาก้วยกาวาตึกเป็น โพเข้าจุ้ม อันมีผู้นำละลายจึงเมืองเขาโฮมอยู่ไว้นั่นสิจอยกันหาตั้งออกปัญหาการเมืองในลุมฟ้าอยู่นะคะ เมื่อพ้องย่ามบันบันขี้มนค่ะเนาะตึกฮับตันเฮงเป็นผู้นำในลง จุ่มจะจึงลงฟ้านั่นก็ยำไหลยืนยืนมือจุงจันเอาเมื่อโฮมตุ่มเข้ามาในเปิงอุบเปิงดิโมคราซียาวเหมือนกัน เมื่อพ้องนั่นใน ยามไลติดต่อกันตั้งตับซึกมานตาเตเข้าในเมืองโฮมตุ่มในเสตาก้อยกาตับซึกมานปากแปดอ่ำหับตอนว่าหนังในเนี่ยค่ะอ๋อค่ะข้อมูลอันนี้สื่อข่าวได้ฟรีดอมออกไว้นะคะเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยเงาลายที่ในเมืองโฮมตุ่มพองยามมือเหลียวในก็จังหนังว่าค่ะเนาะมันเป็นลองตีอัน อ่าเกิดขึ้นเลยตีหลายๆก็อ่ำมงมองอ่ำทางว่ามันติเป็นไหนค่ะอ๋อเหมือนจังหนังลองคืบหน้าค่ะเนาะในวันเมื่อในในอันปางกลมอาเซียนค่ะเนาะเตจัดเฮ็ดที่อินโดนีเซียในวันที่ยี่สิบสี่ที่ถึงในไหนเมื่อเตมันแต่ก็อยู่ดีจอมจึกซึกมานเตกว่าเข้าโฮมจมอยู่ไหนค่ะว่าเหี่ยวเลยเมื่อเหลียวในขึ้นตอบรัดก่อนว่าอำเข้าโฮมยาวในค่ะเตเข้าเตเข้าโฮมดังออนไลน์ก็ยาวในค่ะว่านะเตเข้าโฮมตั้งออนไลน์ก็ยาวว่าจังหนังไหนในค่ะอ้อ อ๋อค่ะในก็เป็นปอดอ่อนตอนนึงที่ในเมืองโฮมตุ้มกำในเฮาค่ะเตวันพี่น้องเฮาค่ะกวาดด้วยอัปเดตค่ะเนาะก้นที่อันไหลถูกญาติยอบปยอก็อันไหลลู่เสียงกว่าพ้องซึ่งยึดอาณาในมีหลายก้อยาวในค่ะตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดมาต่อถึงวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะก้นอันถูกญาติยอบค่ะเนาะมีสามแห่งสองปากหกสิบเอ็ดก่อค่ะ อันมีเส้นสายไม้ค่ะเนาะอันมีเส้นสายไม้ติ่งยอบในมีอยู่เก้าปากเจ็ดสิบเนี่ยค่ะปยอก็อันเลยตกซุ่มกว่าค่ะเนาะเลยลู่เสียงอาสากว่ามีเจ็ดปากสามสิบแปดค่ะอ๋อค่ะและก้นตีอันญาเต็บตัดยาวนั่นน่ะเนาะว่ามีตั้งผิดจอมหนังไม้มัดตาอันนั้นอันไหนไหนมีเจ็ดสิบห้าก่อว่าไหนค่ะอันนี้ก็เป็นข้อข้อมูลค่ะเนาะเส้นสายไม้ต่อถึงมือ วันที่สิบเก้าเมื่อวานในเนี่ยค่ะเพราะว่าเฮาคามาด้วยอันเส้นสายไม้ในค่ะนะเป็นเส้นสายไม้ตีอันวักดาวไลก้อยนั่นค่ะเนาะอันอำวักดาวไลเสอันอำเป็นข่าวเป็นเงาอ่ะสังว่าเจ้าในเนี่ยก็ยังตีมีเทียงหือในค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเงาลายตีในเมืองโฮมตุ้มว่าจังหนังไหนค่ะ อ๋อค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยพ้องยามมื้อเหลียวในค่ะเนาะหลายตีหลายตั้งในอันออกมาในกลางใจจังในก็ยังตึกมีอยู่ค่ะนะยังตึกมีอยู่เนี่ยค่ะเหี่ยวแลเฮาค่ะได้แลหันว่าเงาลายจอมแหลนลิ้นก็มาแห้งเหมือนกันค่ะนะเจ้าหน้าที่เขาในก็เปิ้นก็มีลองกดทัดค่ะเนาะแข็งๆกดทัดเฮาแห้งไว้จอมแหลนลิ้นเหี่ยวแลติ้งยอบไหลค่ะเนาะอำว่าได้เป็นพี่น้อง อ่าตั้งเว้งเหลือจังได๋ค่ะนะข่าวกว่าตั้งเมืองไทยพี่น้องคนเมืองใต้ก็กวนนำค่ะเนาะพี่น้องคนเมืองใต้อันข่าวกว่าเมืองไทยในนั้นค่ะนะเป็นภัยละลายจื้อว่าหือในกำมาปอดอ่อนตอนนึงข้าว Hsai Mork Hom ได้เอามาลาในปันพี่น้องเฮาค่ะที่อันรับถอมปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom ในเนี่ยค่ะปยอก็เที่ยงอันนึงได้อ่าลองไปมักมีค่ะนะลองไปมักมีกำก็ในตอนการข่าวแลบได้มีป้าลองในค่ะนะลองไปมักมีในรายการเสียงข่าวตรงเมืองเฮาค่ะเนาะก็ได้มีข่าวอันหลากหลายในที่มาเปิ้นพาปันพี่น้องเฮาค่ะแทงในค่ะนะว่าเงาลายลองไปมังมีมือเหลียวเป็นจังหือในค่ะอ๋อเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยได้อันเฮาค่ะลีฮู้ได้ก็ เป็นอันเนี้ยลองกินลองย่ำค่ะเนาะลองกินลองย่ำลองกาใจจ่ายขอของเจ้าในในอ๋อกำนั้นพี่น้องเฮาค่ะอันถอมเฮาค่ะอยู่ที่เมืองโฮมตุ้มเพราะว่าเฮาค่ะยังมีตื้อตั้งโคของอันเฮาค่ะโหลใจในหางแฮนไว้ก็หลีในค่ะนะเพราะว่าวันที่ตั้งแต่วันเลือนทนที่ห้าเนาะเลือนหน้าในกว่าในก็ได้มีลองแหลกลายในค่ะออกกำในตอนรายการข่าวได้มาอ่านในบันพี่น้องเฮาในค่ะนะ เมื่อในก็เป็นวันที่ยี่สิบยอเนาะแทงสิบวันหมอกันนานก้อยในค่ะอ๋อค่ะพี่ๆน้องๆเฮาค่ะถ่อมกันอยู่ที่ไหลตั้งไหลก็ ตรงตักมาไลค่ะเนาะปยก็เต็ก Subscribe ไว้ในค่ะนะข้าว Hsai Mork Hom ค่ะดอกก็ติดช่อง YouTube ข้าว Hsai Mork Hom ในก็ได้เอาลองหลากหลายค่ะเนาะหลายเจ้อหลายเปิงค่ะอำว่าได้เป็นลอง ค่ะเปิงเป็นที่ในเมืองใต้ที่ในเมืองโฮมตุ้มยาวก็ลองตั้งหูตั้งหันหลายเจ้อหลายเปิงในค่ะนะอันที่หันแม่นนั่นในก็มาอบมาลัดมาไข่ในเป็นพี่น้องเฮาคานในค่ะอ๋อติดตั้งที่ YouTube ก้อยในค่ะปอยอก็มือไกลในข้าว Hsai Mork Hom ไหลหันเทียงลองไปมักมีนะไว้เสเปิ้นปิกอินเทอร์เน็ตยาวในตุ้มเตอลองหากินเล่งตองก้นเมืองโฮมตุ่มจึงหือในอันนี้ก็เลยหันไว้ข้อมูลมันเนาะกำมาข่าวเตมาอ่านในวันพี่น้องค่ะแทงตอนนึงค่ะเนาะหนึ่งปอดหนึ่งตอนในค่ะนะ หนึ่งตอนเป็นหนึ่งหัวข้อค่ะเนาะหัวข้อในได้ก็เป็นเงาไล่ที่ในเมืองโฮมตุ้มไหนค่ะอ๋ออ๋อค่ะยินชมกูก็ค่ะหนังหือพี่น้องค่ะเตติดตาม Subscribe อ๋อหนังหือพี่น้องค่ะเตฮับข้อมูลขึ้นด้านนั้นก็แค่นต่อได้ไว้ Subscribe เสกำค่ะนะพี่น้องค่ะมันก็เอ่อพ้องสร้างแก่นได้ได้ยินเสียง Hsai Mork Hom เอนะคะเนาะติดแจ้งค่ะ Hsai Mork Hom ต้องตักพี่น้องค่ะที่ YouTube ในกูวันนะคะนะ <laughs> บางก็ก็ไปมาเป็นอัน Subscribe ปันนะคะ Hsai Mork Hom ที่ YouTube กำนั้นแลไหลหันกันนะคะเนาะกำนั้นและเต็กไว้ปันป้า Subscribe ก็หนังหือพี่น้องค่ะเตโฮคือตันเงาลายจอมวันนั้นนะคะเนาะบ่มีลองหลากหลายเตมาลัดในปันพี่น้องเฮาค่ะนะคะเนาะอันได้แต่มีวันเสาร์วันติดมีวันลือค่ะนะปยอก็มักมันข้าวยามนะคะเนาะมีตื้อตั้งหมดเลยก็มาตรงตักพี่น้องค่ะเหมือนนั่นนะคะย้อนให้กูก็อยู่เลยกินหวานในรอดเพกันเสกัมนะคะเนาะไม่สงกูก็ค่ะ